พี่น้องค่าย วาย จี ค่ะ เขาน่ารักกันอีกแล้วนะคะ น้องส้มโซมีค่ะ comeback มานะกับเพลง XOXO ของเธอนะคะ และก็เห็นค่ะเพิ่งมาอัปเดตนะบอกด้วยนะคะว่าได้รับลูกอมค่ะจากพี่ซูด้วยนะคะ ซึ่งก็เหมือนตอนที่สาวๆ blackpink เนอะออกโซโล่กันมานะคะ พี่ซูค่ะ เธอก็มีการเตรียมนะคะลูกอมค่ะ ใส่กระปุกแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปแจกให้กับทุกๆคนมาแล้วนะคะ พอมาถึงตาโซมีค่ะ comeback บ้างนะ พี่ซูค่ะ เธอก็น่ารักอีกเช่นเคยนะคะทำขนมค่ะไปแจกให้น้องด้วยนะคะ ซึ่งเธอค่ะเพิ่งมาอัปเดตลงใน ไอ จี Story นะคะ แล้วก็บอกว่าให้ดูนะคะว่าเนี่ยค่ะ เธอได้ขนมจากพี่ซูด้วยนะคะ แล้วก็บนลูกอมเนี่ยก็เขียนคำว่าจีซูด้วยนะคะ พี่ซูเนี่ยเธอน่ารักมากจริงๆค่ะ คอยดูแลเอาใจใส่น้องๆในค่ายนะคะ ก็ไม่ใช่แค่นะในบรรดา member นะนี่เนี่ยลามไปถึงนะน้องส้มโซมีด้วยค่ะ อย่างคราวก่อนนะที่เธอนั้นถ่าย เอ็ม วี ครั้งแรกนะคะ ก็มีการชวนกันกับลิซ่าเนาะไปเยี่ยมโซมีด้วยเหมือนกันนะคะที่กองถ่ายนะ เพราะว่าโซมีเนี่ยอยู่คนเดียวใช่ไหมแล้วก็อาจจะแบบว่าไม่มีใครช่วยถ่ายรูปหรือถ่ายคลิปให้อะไรเงี้ยเก็บไว้เอาไว้เป็นความทรงจำค่ะ ซึ่งเธอตอนนั้นก็แบบว่าบอกว่าดีใจมากเลยนะที่เห็นทั้งลิซ่าแล้วก็พี่ซูนะคะไปเยี่ยมเธอถึงกองถ่ายอะไรเงี้ยก็เลยทำให้อุ่นใจมากขึ้นอะไรประมาณนั้นนะคะ เรียกว่าน่ารักกันมากจริงๆค่ะ แล้วก็เห็นมีอีกข่าวดีหนึ่งนะที่เธอก็บอกด้วยเหมือนกันนะคะว่าตอนนี้ค่ะเธอกำลังจะทำ XOXO Challenge นะคะกับ blackpink ด้วยนะคะ เห็นว่ากำลังมีการเตรียมการวางแผนกันอยู่นะคะ ในเร็วๆนี้เราก็จะได้เห็น blackpink เนาะทำ Challenge เพลง XOXO ของเธอด้วยเลยคะเนี่ยดีใจมากจริงๆค่ะ ก็น่าจะเป็นโมเมนต์ที่น่ารักนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งเห็นเมื่อวันก่อนเนาะเธอก็มีการทำ challenge นะคะกับแบมแบม ก็อตเซเว่น ด้วยเหมือนกันนะคะ ก็น่ารักมากๆค่ะ อย่างที่เห็นนะคะมีการเต้นกันดุกดิกไปมานะคะ แล้วก็คราวหน้าค่ะน่าจะได้เห็นนะคะของทาง blackpink เนาะที่ทำ challenge ร่วมกันกับน้องส้มด้วยนะคะแอดก็เอาอัปเดตมาฝากแล้วกันค่ะ มีความเคลื่อนไหวประมาณนี้นะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า